สวัสดีนะครับนักศึกษาระดับชั้นปช3ทุกคนนะครับ สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมา พูดถึงเรื่องนะครับ ในรายวิชาของหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งวิชานี้เราจะเรียนนะครับรวมกับวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่ง สองวิชานี้นะครับมีเนื้อหาหรือว่า คำอธิบายรายวิชาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่จะสนับสนุนการเรียนรู้การทำงานนะครับ กระบวนการต่างๆในรายวิชาเนี่ยเกื้อหนุนต่อกันนั่นเองนะครับ จากเบื้องต้นที่เราได้เห็นคลิปของอาจารย์นะครับ ที่เป็นรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ไปแล้วนะครับ เราจะเข้าใจว่าอ๋อมันเกิด จากอะไรนะครับ มันคืออะไรมันก็คือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมภาษา C ที่จะไปควบคุมนะครับ การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ นะครับ เรามาดูว่าในรายวิชาหุ่นยนต์ในหุ่นยนต์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ และ เนื้อหาหลักในวันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้หุ่นยนต์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันความหมายจริงๆมันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรบ้าง มันมี หุ่นยนต์ประเภทไหนบ้างนะครับ เป็นต้นเนาะวันนี้เราจะเอาแบบ เบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยมา เกี่ยวเนื่องกับหุ่นยนต์อย่างไรนะครับ แน่นอนหุ่นยนต์มันก็ต้องมีการใส่สมองใส่ปัญญาใส่ภาษาใส่อะไรให้มันใช่ไหมครับ ทีนี้ เรื่องแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วิชาหุ่นยนต์เบื้องต้นนะครับ เรื่องแรกเราจะต้องเข้าใจนะครับ ความหมาย นะครับ ของคำว่าหุ่นยนต์กันก่อน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า robot นะครับ robot เนี่ยภาษาอังกฤษเนาะ ใช้คำว่า robot นั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะไอ้ robot ไอ้หุ่นยนต์เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ นี่คือคำนิยามที่ มี ผู้ที่เขา เรียกว่าอะไรทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์เนี่ยได้ให้นิยามออกมาแล้วเอาหลายๆคนเนี่ยหลายๆด้านเนี่ยมา ผนึกรวมกันแล้วได้ความหมายนี้ออกมานะครับ เรามาดูว่า มัน แปลว่าอะไรis นี่คือนะครับหุ่นยนต์คือนี่เห็นไหมครับอาจารย์จะเอารูปนี้มาให้เราดูเบื้องต้นก่อนนะครับ หุ่นยนต์นะครับดูก่อนนะครับว่าเครื่องจักรกลชนิดหนึ่ง มีลักษณะโครงสร้างและรูปร่างแตกต่างกัน หุ่นยนต์ในแต่ละประเภทจะมีหน้าที่การทำงานในด้านต่างๆ ตามการควบคุมโดยตรงของมนุษย์ การควบคุมต่างๆ ในการสั่งงานระหว่างหุ่นยนต์และมนุษย์ และสามารถทำได้โดยทางอ้อมและอัตโนมัติ นะครับ ทีนี้เอ๊ะอาจารย์มาแบบนี้ผมก็ เหมือนอาจารย์จะมาอ่านตัวหนังสือให้ฟังนะครับ ทีนี้ตัวหนังสือเนี่ยเขาย่อมานะครับ จากความหมายทั้งหมดอาจารย์ก็จะ มา อธิบายแยกให้กับพวกเราว่าเอ๊ะในแต่ละ keyword สำคัญเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอะไรที่แอบแฝงเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจักรกลชนิดหนึ่ง จักรกลชนิดหนึ่งแล้วเมื่อกี้ใช้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยเห็นไหมครับอาจารย์ขออนุญาตนะ ใช้ตรงนี้นิดนึงนะครับคำว่าหุ่นยนต์นะครับนี่ เดี๋ยวโทษทีนะครับ เปลี่ยนเป็น pencil นี่ครับหุ่นยนต์คำว่ายนต์ในที่นี้ก็คือหมายถึงถ้าเราเข้าใจในอย่างเช่นรถจักรยานยนต์รถยนต์เห็นไหมครับเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหรือว่าน้ำมัน มีการจุดระเบิดมีพละกำลังออกมา ให้ มี ลักษณะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ เราถึงจะได้ รถจักรยานยนต์รถยนต์ที่ได้พลังงานหรือว่าทำให้ล้อหมุนไปได้ทีนี้ในหุ่นยนต์เนี่ยเราจะเข้าใจเอ๊ะมันจะต้องมีเครื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับแต่ในหุ่นยนต์ถ้าพวกเราดูไม่ว่าจะเป็นในความจริงหรือว่าในหนังก็ตามนะครับขอโทษครับบ้านอาจารย์นี่จะใกล้ถนนหนึ่งนะครับวิถี work from home เนาะ ในหุ่นยนต์เนี่ยที่เราเห็นในหนังหรือในการ์ตูนหรือว่าของจริงซะส่วนใหญ่จะใช้อะไรครับเป็นพลังงานจะใช้อะไรเอ่ยใช้แบตเตอรี่ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ซะส่วนใหญ่ นะครับ เพราะคงไม่มีใครเอาอะไรครับเครื่องยนต์ไปวางเข้าไปใช่ไหมครับแต่ว่ามีไหมมีนะครับมีเนาะทีนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับซึ่ง ทีนี้ มันก็จะไม่ใช่เครื่องยนต์ละใช่ไหมครับที่จะมาเป็นการ จ่ายพลังงานให้กับตัวหุ่นยนต์นะครับคำว่าจักรกลก็คือเป็นคำเรียกหนึ่งที่เราใช้เรียก ตัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ เข้าใจว่ามันคือรูปร่างหน้าตานะครับ ของหุ่นยนต์ นะครับมีหลายรูปแบบเป็นต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะโครงสร้างแตกต่างกันไป นะครับแต่ละประเภทแต่ละที่จะถูกออกแบบมานะครับไม่เหมือนกันนี่ ในยุคแรกๆเลยนะครับหุ่นยนต์เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาแน่นอนครับให้ทำงานหน้าที่แทนมนุษย์ หุ่นยนต์ยุคแรกๆเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่ยังไม่มีสมอง เป็นหุ่นยนต์ที่ ใช้ความคิดของมนุษย์เข้าไปบังคับมันอยู่ นะครับยุคแรกๆเนี่ยก็คือยังไงครับก็คือเอาอย่างเช่นรถบังคับเราอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราก็ยังต้องบังคับมันอยู่แต่ทำไมต้องมีมันขึ้นมาครับมันสามารถเข้าไปทำงานแทนมนุษย์ได้ในอะไรเอ่ยบางอย่างในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ที่อันตราย ที่จะเป็นภัยต่อชีวิตมนุษย์มนุษย์ก็ใช้พวกเนี้ย ตัว จักรกลเหล็กเนี่ยเข้าไปแทน ที่อันตรายคืออะไรบ้างหนึ่งตัวอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับที่ที่มีความเข้มของสารเคมี กัมมันตภาพรังสี อุณหภูมิสูงๆอย่างเงี้ยครับสมมติว่าในที่ที่เราต้องไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยมีอุณหภูมิสัก100 องศา คนเราเข้าไปได้ไหมครับ คนเราเข้าไปได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับในที่พื้นที่ที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยหรือตรงกันข้าม พื้นที่ที่ อุณหภูมิเย็นๆติดลบสัก100อะจาก100 องศามาลบอีก100มนุษย์อยู่ได้ไม่ได้ไหมครับมนุษย์เข้าไปไม่ได้นะครับแต่พวกเนี้ย พวกที่มันเป็นจักรกลหรือว่าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเหล็กเนี่ยมันเข้าไปได้ นะครับมันเข้าไปได้มันสามารถเข้าไปทำหน้าที่แทนมนุษย์ได้ เห็นไหมครับอันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของมันละ อีกอันนึงถ้าพวกเราตั้งแต่สมัยที่ เรามาทำกิจกรรมบ้านแววกับอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยก็จะเห็นอาจารย์จะกล่าวถึงหุ่นยนต์ว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์จะมาแทนที่มนุษย์เนี่ยเยอะมาก นะครับเพราะอะไรเพราะเวลาหุ่นยนต์เนี่ย ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันทำไมครับมันไม่เหนื่อยมันไม่ร้อนมันไม่หนาวมันไม่ง่วงนอนมันไม่รู้สึกเบื่อมันไม่ต้องพูดกับใคร นะครับมันไม่ต้องบ่น นะครับมันไม่ต้องมีเวลาเข้างานมันไม่ต้องมีอะไรเวลา ออกงานใช่ไหม หุ่นยนต์เนี่ยนี่คือข้อดีของเขานะครับอาจารย์ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับ นี่คือ ข้อที่อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับยุคแรกตามการควบคุมของมนุษย์หลังๆยุคหลังๆมาเป็นไงครับหุ่นยนต์เริ่มจะ คิดเองได้คิดเองเป็น แต่คิดในยุคนี้บางอย่างคือคิดอยู่อย่างเดียว เช่นเอาตัวอย่างก่อนเนาะหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวเช่นหุ่นยนต์อะไรครับหุ่นยนต์เชื่อมเหล็กอย่างเงี้ยเหล็กมาถึงก็เชื่อมฟึดเหล็กมาถึงก็เชื่อมฟึด เหล็กมาถึงก็เชื่อมฟึดเนี่ยอย่างหุ่นยนต์แขนกลเห็นไหมครับนี่ก็เรียกว่าเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันก็บอกแล้วว่ามีหลายลักษณะหลายโครงสร้างไม่ใช่หมายความว่าเอ๊ะหุ่นยนต์มันต้องลักษณะมีมือมีแขนมีหัวมีเท้า เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เหมือนอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับหุ่นยนต์เนี่ยจะอยู่ในลักษณะไหนก็ได้มีแต่มือมีแต่เท้ามีแต่ล้อ มีแต่หัวก็ได้ นะครับ เช่นหุ่นยนต์หรือว่าเขาเรียกอะไรหุ่นยนต์ เดี๋ยวอาจารย์มีรูปตัวอย่างนะเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเพิ่มเติมนะครับนี่คือแบ่งตามลักษณะโครงสร้างแล้วเราก็สามารถเรียกมันว่าหุ่นยนต์ได้ เนาะ โอเคทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า หลังๆเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงว่ามันสามารถทำงานได้โดยตัวเองก็คือมันจะมีความคิดของมันก็คือทำหน้าที่อยู่หน้าที่เดียวเป็นต้น เอาละ ต่อไป การแบ่งประเภทหุ่นยนต์แบ่งออกเป็น2ประเภทนี่วันนี้เราจะเอาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ 1. ประเภท หุ่นยนต์ที่ ตั้งอยู่กับที่นะหุ่นยนต์ประเภทชนิดที่ตั้งอยู่ที่หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า fixed โทษครับ fixed robot เนาะ 2. หุ่นยนต์ชนิดเคลื่อนที่ได้นี่ครับ mobile robot หรือว่า moving robot อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นภาษาอังกฤษมันใช้ได้หลายคำเนาะ mobile robot ก็คือหุ่นยนต์ที่สามารถ ย้ายที่ตัวเองได้บังคับให้ไปที่อื่นได้สามารถเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆได้ทีนี้เรามาดูนะครับคร่าวๆก่อนแต่ อาจารย์ต้องบอกไว้เลยว่าที่อาจารย์ให้เราดูเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจในการที่เราจะไปเรียนวิชาไมโครเลอร์แล้วก็คิดมาเป็นหุ่นยนต์หรือไปสร้างเป็นโปรเจกต์เป็นโครงงานของเราเป็นโครงการของเราก็ได้นะครับ โอเคเรามาดูอันแรกก่อนเลย หุ่นยนต์ชนิดที่ตั้งอยู่กับที่หรือว่า Fixed Robot นะครับมี ตัวอย่างที่อาจารย์ยกมามีอะไรบ้างเราลองมาดูนะครับว่า นี่ เห็นไหมครับที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เลยหุ่นยนต์เชื่อมเหล็กหรือว่าหุ่นยนต์อันเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงงานประกอบรถยนต์โรงงานที่มันต้องเชื่อมเหล็กติดกัน เป็นไงครับพวกเราจะเห็นว่ามันตัวมันเนี่ยถูกยึดกับที่เลยย้ายไม่ได้ เป็นเหล็กทั้งหมดเลยมีหน้าที่ทำอะไรครับ มันจะอาจจะมีหลายแขนนะแขนนี้ตัดแขนนี้เชื่อมแขนนี้หยิบออก สามอันอย่างเงี้ย ก็จะทำหน้าที่ใครหน้าที่มันไอตัวเนี้ยมีหน้าที่ตัดก็ตัดไปเห็นไหมครับประกายไฟกระเด็นเต็มเลย ไอแขนเนี้ยมีหน้าที่ในการเอา เหล็กโลหะที่ตัดแล้วน่ะมาชิดกันและอีกแขนหนึ่งก็มีหน้าที่เชื่อมให้มันติดกันอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ละตัวเราจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะทำหน้าที่แตกต่างกันเห็นไหมครับทำอยู่หน้าที่เดียวตัดก็ตัดหยิบก็หยิบเชื่อมก็เชื่อม แขนหนึ่งจะไม่ทำหลายหน้าที่นะครับสำหรับตัวหุ่นยนต์แขนกลพวกเนี้ย ถามว่าเนี่ยพวกเราเห็นไหมทำไมต้องใช้หุ่นยนต์หนึ่ง ในพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่อันตรายไหมครับ มีไฟกระจายเต็มเลยนะครับมีไฟฟ้าแรงสูงมี สะเก็ดที่ถูก เกิดขึ้นจากการตัดเหล็กอย่างเงี้ยครับ ถ้ามนุษย์เข้าไปเนี่ยเป็นอันตรายแน่นอนใช่ไหมครับทีนี้มนุษย์ก็เลยต้องคิดสร้างหุ่นยนต์พวกนี้ออกมานี่ก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเป็นแขนแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเห็นไหมครับถ้าเป็นคนเข้าไปครับ1อุณหภูมิสูงครับในนี้อุณหภูมิสูงควันที่เกิดจากการตัดเชื่อมเนี่ยมีอันตรายต่อมนุษย์ มนุษย์ก็เลยใช้หุ่นยนต์นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วครับมันไม่ร้อนหรอกมันไม่ง่วงมันไม่บ่นมันไม่เหนื่อยด้วยนะครับมันก็จะทำหน้าที่ของมันและมีความแม่นยำสูง นะครับแต่ไฮไลท์มัน จะมีตอนท้ายว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องใช้คนนี่อาจารย์ทิ้งไว้ก่อนนะว่าสุดท้ายแล้วไอ้หุ่นยนต์ยังไงก็ตาม มันต้องใช้คนมันต้องมีคนเพราะคนคือคนสร้างมัน แต่คุณจะเป็น ใครล่ะที่อาจารย์บอกตอนที่เรามาหาอาจารย์ใหม่ๆจำได้ไหมครับตอนที่เรามาวัดแววเราจะเป็นใครเราจะเป็นคนที่ถูกหุ่นยนต์มาแทนที่หรือว่าเราจะเป็นคนที่สร้างหรือเป็นคนที่ดูแลมันก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูนี่ครับหุ่นยนต์อยู่กับที่เนี่ยหุ่นยนต์ผลิต ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับนี่เป็น ผลิตโครงสร้าง อันนี้เป็นตัวอะไรครับ ตัวถังรถยนต์นะครับหรือว่าตัวเฟรมหรือว่าตัวรถยนต์เนี่ยตัวโลหะหลักของมันเห็นไหมครับจะมีแขนกลเนี่ยเป็น10แขนเลยพอตัว รถมันมาถึงก็จะทำหน้าที่ของมัน เห็นไหม ตัวนี้มีหน้าที่อะไรครับเชื่อมตัด บีบอัดว่ากันไปนะครับแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแขนหนึ่งก็เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับมันจะไม่ทำหลายหน้าที่ที่สำคัญเลยบางอย่างพละกำลังมันเหนือมนุษย์ครับมันสามารถยก ตัว เป็นไงครับตัวถังของรถยนต์เนี่ย ด้วยแขนของมันได้ถ้าเป็นคนคนเดียวยกไหวไหมครับ ไม่ไหวใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็มีความอันตรายด้วย นะครับมีสะเก็ดไฟมีควันจากการเชื่อม นะ พ่นสีด้วย เห็นไหมครับมีหุ่นยนต์พ่นสีด้วยนะครับมีความแม่นยำกับมนุษย์ด้วย มีเซ็นเซอร์สีที่ชัดเจน เนาะเห็นไหมครับนี่คือหุ่นยนต์ที่อยู่กับที่ นี่ครับเมื่อกี้ที่อาจารย์กล่าวมาในทางอุตสาหกรรมอันนี้มาดูในทางการแพทย์ครับหุ่นยนต์อะไรเอ่ยที่กำลังมีมาในปัจจุบันก็คือหุ่นยนต์ผ่าตัด ของหมอนั่นเองนะครับ แต่ว่าหมอก็ยังต้องเป็นผู้ควบคุมหลักอยู่นะครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ย ร่างกายมนุษย์มันมีความอ่อนโยนบางทีหุ่นยนต์น่ะ มันอาจจะแม่นยำจริงแต่ว่า ยกตัวอย่างเช่นมันไป ผ่าตัดเราเงี้ยมันปาดท้องเรา ต่อให้ยาชาแค่ไหนบางทีอ่ะ ถ้าคนเนี่ยรู้สึกเจ็บถ้าเป็นหมอ หมอก็จะเบามือใช่ไหมครับผ่อนมือแต่หุ่นยนต์ไม่ใช่ครับหุ่นยนต์ไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยเจ็บหรือไม่เจ็บหุ่นยนต์ก็จะทำตามหน้าที่ของมัน เจ็บไม่เจ็บฉันไม่สนแหละฉันจะต้องทำหน้าที่ของฉันก็คือเปิดแผลคุณ สมมติอะไรล่ะตัดไส้ติ่งคุณออกมา ปิดแผลเย็บอย่างเงี้ยหุ่นยนต์ไม่สนครับว่าเราเจ็บหรือไม่เจ็บเพราะนั้นยังต้องมีหมอมีคนคอยดูแลมันอยู่นะครับ เห็นครับนี่ในด้านการแพทย์นะครับนี่เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่กับที่ ต่อไป หุ่นยนต์ชนิดที่เคลื่อนที่ได้หรือว่า mobile robot มาดูอีกประเภทกันบ้างนะครับอีกชนิดหนึ่งนี่อันนี้อาจารย์เอาขออนุญาตยกตัวอย่างนะก็หุ่นยนต์ที่มีลักษณะที่สามารถที่จะไปไหนด้วยตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยการบังคับหรือการคิดเองนะครับต่อปัจจุบันเนี้ยก็มีหุ่นยนต์ที่มัน มีออกมาเยอะแยะมากมายที่ประเทศญี่ปุ่นเนี้ยหุ่นยนต์ต้อนรับหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับก็จะทำหน้าที่หลักอยู่ไม่กี่อย่างต้อนรับก็กล่าวต้อนรับทักทาย แนะนำห้องน้ำเนี่ยเป็นต้นนะครับว่าไปทางไหนยังไงหุ่นยนต์ พวกนี้ ก็จะทำหน้าที่ของเขานะครับมีลักษณะแล้วแต่มนุษย์จะออกแบบนะครับให้มันน่ารักดูดีสวยสูงใหญ่แล้วแต่นะครับ เรามาดูที่มันใช้งานจริงกันบ้างนี่ อันนี้อยู่ในลักษณะเหมือนกับรถบังคับแต่ทำไมเราเรียกมันว่ามันเป็นหุ่นยนต์ นะครับมันเป็นหุ่นยนต์ มันมีลักษณะที่ เป็นอะไรครับที่คำนิยามมันพูดถึงครั้งแรกคือมีลักษณะเป็นจักรกลมี การขับเคลื่อนเคลื่อนที่ได้อันนี้คือหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับกู้ระเบิด สามารถเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงได้เช่นมีระเบิดถูกนำมาทิ้งไว้นะครับการที่คนจะเข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะ เป็นอันตรายต่อชีวิตใช่ไหมครับ ถ้าหุ่นยนต์เข้าไประเบิดตุ้มก็แค่หุ่นยนต์ตัวนี้เสียหายแต่ว่า ถ้าเป็นคนเข้าไปก็เสียชีวิตนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะเข้าไปแทนก่อนเข้าไปดูก่อนว่าเอ๊ะมันระเบิดจริงระเบิดปลอมมันสามารถกู้ได้ไหมหรือ ใช้หุ่นยนต์เนี่ย ขนย้ายวัตถุระเบิดนะครับออกจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่จะทำให้เกิด การสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย ของมนุษย์เนี่ยออกไปให้ไกลมากที่สุดพวกนี้มันจะทำหน้าที่ได้นะครับแล้วเวลาเกิดเหตุระเบิดไปเนี่ยก็จะไม่เกิดความเสียหายต่อชีวิตของมนุษย์ นั้นมนุษย์ก็จะใช้พวกนี้แทนนะครับแต่หุ่นยนต์กู้ระเบิดเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับแบบไร้สายแล้วก็แบบมีสายอีก นะครับแตกต่างกันไปเอ๊ะแตกต่างยังครับอาจารย์ถ้ารูปอาจารย์เนี่ย มันจะเป็นแบบไร้สายเพราะว่า อันนี้ใช้บังคับในระยะไกลแต่ ถ้าเป็นหุ่นยนต์ที่ ขอโทษครับถ้าเป็นระเบิดที่มันถูกสั่งการด้วยรีโมทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาบังคับไร้สายไปเนี่ยสัญญาณในการบังคับรีโมทของหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเกิดไปตรงกับระเบิดเนี่ยระเบิดจะระเบิดทันทีนะครับ จะไปรบกวนไปอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้ระเบิดเนี่ยเกิดการจุดระเบิดได้เพราะฉะนั้น ในอีกกรณีหนึ่งเขาจะใช้หุ่นยนต์ที่มีสายต่อแล้วก็โยงสายเข้าไปนะครับเพื่อบังคับควบคุมให้หุ่นยนต์เนี่ยทำหน้าที่ตามที่เราต้องการเพื่อลดสัญญาณรบกวนต่อวัตถุระเบิดนั่นเองนะครับ นี่หุ่นยนต์นี่เลยครับมีในปัจจุบันเลยนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเห็นไหมครับอันนี้ก็ จะดูดฝุ่นตามบ้านของเรานะครับก็จะเดินไปของมัน นะครับเดินตามอัตโนมัติของมันนะที่ไหนมีฝุ่นก็จะเดินเดินเดินไปดูดไปเก็บไปกวาดให้กับเรานะครับ อันนี้คือหุ่นยนต์ที่มันอำนวยความชีวิต อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรานะครับนี่เป็นหุ่นยนต์ประเภทโมบายหรือว่าสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ ต่อไปอันนี้เป็นการรวมกันระหว่างหุ่นยนต์ที่อยู่กับที่กับหุ่นยนต์ที่ สามารถทำไมครับ เคลื่อนที่ได้เอามารวมกันนะครับก็คือใส่ล้อใส่ขาให้กับมันเองมันสามารถไปปฏิบัติหน้าที่อื่นๆได้นะครับนอกจากที่มันจะตั้งอยู่กับที่แล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือการเอาประยุกต์นะครับเอาระหว่างหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้กับหุ่นยนต์ที่ อยู่กับที่เนี่ยมารวมกันเพื่อไปทำหน้าที่ให้ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับนี่เราจะสังเกตเห็นว่ามันลักษณะมัน คุ้นๆตานะครับก็เหมือนกับรถอะไรครับรถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับที่อยู่ในห้าง แมคโคร ยกของ อันนี้ในอุตสาหกรรมที่เก็บของเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้พวกรถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับ เนี่ยก็จะเดินตามหน้าที่ของมันว่าวันนี้ต้องไปเอาของจากตรงนี้ย้ายไปตรงไหนของเข้ามาลงตรงนี้แล้วก็ไปเก็บตรงไหนครับก็จะถูกโปรแกรมไว้นะครับสามารถทำงานได้ตรงตามเวลา นะครับไม่มีพักเที่ยงด้วยหุ่นยนต์นะครับนี่คือข้อดีของเขา แบตหมดก็มาชาร์จ นะครับอันนี้เป็น ตัวอย่างประเภทของหุ่นยนต์คร่าวๆกับความหมายของหุ่นยนต์ว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยพวกเราหุ่นยนต์เนี่ยมันจะถูกทำไมครับ สร้างขึ้นมาในหลายรูปแบบ ที่พวกเราเรียกกันว่า AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็คือ ลักษณะของหุ่นยนต์อีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่มันไม่มีตัวตน มันสามารถที่จะเก็บข้อมูลเราได้มันสามารถที่จะ เสนอข้อมูลเราได้มันสามารถที่จะอะไรครับคิดช่วยเราได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราค้นหาเพลงใน อินเทอร์เน็ตใน YouTube อย่างเงี้ย เราค้นหาเพลงไหนบ่อยๆมันก็จะไปหาเพลงเนี่ยเพลงเดียวกันเนี่ยที่มีหลายๆคนร้องน่ะมาเสนอให้เราว่า ลองฟังของคนนั้นคนนี้ไหมนะครับอันนี้เรียกว่า AI ก็อาจารย์นะอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่า ก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ในอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่ง อยู่ในระบบไม่มีตัวตน เก็บข้อมูลเราเอาข้อมูลเราไปประมวลผล แล้วก็เสนอเรา นะครับ AI ก็ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยก็ภาษาเราก็ปัญญาประดิษฐ์ เนาะ หรือตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือสมมุติเราพูดกันนะครับว่าอยากได้ของ นั้นของนี้สักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราไปเปิดโซเชียลมีเดียของเรานะครับสักอย่างหนึ่ง เป็นไงครับ ของนั้นนะจะขึ้นมาทันทีเช่นอะไรดีอยากได้ โทรศัพท์ อะไรดีอะอยากได้รองเท้าอย่างเงี้ยอะ อยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่ง พูดกับเพื่อนอย่างนี้นะ แต่พอเรากลับเข้าไป Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ของเรามาเลยครับโฆษณารองเท้าขึ้นมาใน Facebook เราเลย เนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรปัจจุบันเนี่ย โทรศัพท์มือถือที่เราถืออยู่เนี่ยเราพูดอะไรกันไปมันแอบฟังเราอยู่แล้วมันก็เก็บข้อมูลเราไป นะครับแล้วก็ไปประมวลผลว่าเอ๊ะ เราเนี่ยอยากได้อะไรค้นหาอะไร นะครับก็เอามาเสนอขายเราเป็นเทคนิคทางการตลาดนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับที่อาจารย์พูดถึงนะครับในวันนี้ก็คือ 1. ความหมายของหุ่นยนต์คืออะไร 2 นะครับ 2 คือหุ่นยนต์ถูกแบ่งประเภทอะไรบ้างนะครับก็คืออะไรครับ Fixed Robot กับ Mobile Robot ใช่ไหมครับ Mobile Robot เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ลืมไปนะครับมีแบบที่ บินได้ เดินทางแบบเครื่อง ด้วยการบินเองได้เช่นโดรนเงี้ยก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือตัวอย่างหุ่นยนต์ที่ ประเภทต่างๆที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาก็คือที่มันอยู่กับที่แล้วก็ ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ ทีนี้ อันนี้คือสุดท้ายนะครับเป็นหุ่นยนต์ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรา ติดอยู่นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานการเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์นะครับ ที่เราเห็นนะครับจะเป็นหุ่นยนต์ที่มันสามารถเดินตามเส้นเห็นไหมครับมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่มีมอเตอร์มีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกก็คือเซ็นเซอร์ระยะทางนะครับ มีอะไรเอ่ยมีบลูทูธมีแล้วก็มีไมโครโครลเลอร์ซึ่งตัวเนี้ยแน่นอนเราจะต้องเอาโปรแกรมเนี่ยป้อนให้กับมันแล้วมันจะทำงานตามที่เราโปรแกรมนั่นเองนะครับ สามารถประมวลผลได้ในระดับหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็คือแนวทางในการเรียนหรือว่าเราจะฝึกสร้างแบบ แลบไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเจอกับของจริงเนี่ยเราจะต้องสร้างตัวเล็กๆแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเส้นหรือหลบสิ่งกีดขวางอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ เป็น วิชาที่สามารถ ร่วมกับวิชาไมโครโครลเลอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้สุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็หวังว่าเราจะเข้าใจคำว่าหุ่นยนต์แล้วก็ประเภทของมันได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ เป้าหมายของเราคือเราจะเนี่ยครับสร้าง mini robot นะครับ ใน2รายวิชาเนี้ยร่วมกันนะเราวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีใบงานนะครับคำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่อาจารย์เนี่ยได้ กล่าวไปทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มจนมาถึง ตอนเนี้ยนะครับว่า ให้เราเนี่ย ไป เพิ่มเติมมานะครับว่า หุ่นยนต์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันยังมีอะไรที่เราจะต้อง รู้ข้อมูลของมันอีกเพิ่มเติมนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ งดการเดินทางนะครับ เว้นระยะห่างใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์นะครับเวลาที่จำเป็นจะต้องเดินทาง นะครับ เพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวเราเพื่อสังคมนะครับแล้วก็เพื่อประเทศชาติก็สุดท้ายนี้อาจารย์ต้องขอสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ